โอ้โหวันนี้ R35 สีดำนะครับ โคตรสวย นะฮะไฟโดนัท ตอนนี้ก็ทยอยกลับกันหลายคันแล้วนะครับ ก็ เป็นงานที่ ดูแล้วมัน ให้ความรู้สึกแบบอยากไปซิ่งจริงๆเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ๋ยอานนท์ Channel นะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเดินเล่นที่งานนะครับ SkyLine and GTR Party นะครับ ที่ลานจอดรถใหม่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ตอนนี้ก็คือมีพาน้องพิวมาด้วย แต่ว่าวันนี้ให้น้องพิวถือกล้อง เพราะว่า ผมเนี่ยมีแขกรับเชิญนะครับ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของน้องพิวนะครับ ชื่อน้องปอนะครับหรือฉายาคุรุบุตะปอนะครับ ก็เดี๋ยว น้องปอเนี่ยเขามีความรู้เรื่องรถ GTR นะครับในหลาย ๆ รุ่น ซึ่งผมเองเคยเป็นเซลล์ขายรถนิสสันนะก็พอมีบ้างนิดหน่อยครับ แต่น้องปอเนี่ยถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ตัวยงของตัวนิสสัน GTR เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็น GTR หน้าไหนวะเนี่ย <laughs> ดูไม่ออกว่ะ
สาม
R34 ป่ะปอ
32
เป็น 32 นะครับ
เอ้ยหรือ33มันต้องดูข้างหลัง
ต้องดูข้างหลังนะครับ ก็
34
ที่งานเนี่ยมี GTR โชว์อยู่น่าจะประมาณ 30-40 คันได้
ใช่เป็น R32
นะครับ เท่าที่ลองดู
เอ้ย
R32 ครับผม
ไม่ใช่ มั่ว
มั่ว
R33
ใช่เป็น R33 ครับผม เป็นสีขาวสวยมากเลย
เป็น GTS
นะฮะก็ตอนนี้GTR R34 เนี่ยนะครับ ราคาขึ้นยิ่งกว่าหุ้นพุ่งมากนะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยรถสวยๆเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ
อย่าถอยวิดีโอนะข้างหลัง30 ล้านนะ
เกือบ 20 ล้านโอ้ยโหอยู่ที่ศูนย์เคยเห็นอยู่ ถ้าคันนี้ทะเบียน
คันนี้มี
โอ้โหควอต8เลยนะฮะ
คันนี้ นิสโม300 คันทั่วโลก
นิสโม300 คันทั่วโลก 30 เท่าไหร่ น่าจะประมาณ 30 ล้าน
30 กว่า
สวย สวยจริง
ของคุณแม็กโคเอ็ม
ของคุณแม็กโฮเอ็มด้วยคันนี้เอ้ยสวยจริง ทะเบียนก็สวยแค่ทะเบียนนี่ก็น่าจะหลายล้านแล้วเนี่ย คันนี้แม่งสุดจริงว่ะ ดู สปอยเลอร์หลังเนี่ยคาร์บอนนะครับ แล้วก็ part คาร์บอนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลย เต็มคันเลยนะฮะ ท่อนี่ สีลงได้มา
ไทเท
เห็นแล้วดุได้ใจจริงๆ ครับ ก็คันนี้นะครับเป็น R32 ใช่ไหม
ใช่ R2
รุ่นในตำนานเลย
รุ่นสร้างชื่อให้ก็อดซิลล่าให้กับ SKYLINE ครับ
ให้กับ SKYLINE คันนี้นี่ก็คือ ไปตั้งชื่อที่ยุโรป แล้วทางยุโรปเนี่ย
ใช่ออสเตรเลียออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะฮะเขาก็
ชนะ รายการอะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้ว
<laughs> ก็ เอาเป็นว่า
แล้วก็ได้ขนานนามว่าได้ฉายาว่าก็อดซิลล่า
ใช่ครับผมก็
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่น
ครับ ก็อดซิลล่าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ชื่อรุ่นนะครับ เห็นหลายๆคนเรียก จริงๆมันคือฉายานะครับที่ทางยุโรปเนี่ยเขามอบให้นะครับรถญี่ปุ่นคันนี้นะครับ
ฉายา อ่า
เป็นตัวสร้างชื่อกำเนิดความแรงของ GTR นั่นเองคันนี้รถสวยมาก นะฮะสี
อันนี้ก็เป็น R 32อันนี้เป็น R33
ยังเนียนอยู่เลย คันนี้คิดว่าราคาน่าจะตกอยู่เท่าไหร่นะ คิดว่า สวยๆแบบนี้20 ล้านน่าได้ปะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอมันไม่ใช่ R34 นะ
R34 ขึ้น
ต้อง R34 ขึ้นกระฉูดเลยตอนนี้
แถวนู้นอะถ้าแถวนู้นทั้งแถบอะน่ะมี
ใช่ เดี๋ยวเราลองไปดู R3 ฝั่งนี้นะก็จะเป็น R34 ล้วนๆเน้นๆเลยนะครับรถเดิมๆสีเดิมด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็นติดป้ายว่า Sky Gallery น่าจะเป็นของที่ร้าน Sky Gallery นะครับ ก็ รถสวยๆ เปิดเครื่องโชว์ เห็นแล้วก็นึกถึงดาราขวัญใจผมนะพอล วอลเกอร์นะครับ จากไปแล้วก็จริงแต่ว่า เวลาเห็น GTR เนี่ยสีน้ำเงินน่ะยังไงก็นึกถึงเขา นะครับ มันเป็นผมว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ รถยนต์ GTR เนี่ยมีความดังขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะว่าThe Fast เนี่ยมันมีมานานแล้วครับ ภาคแรกน่าจะมี 20 ปีได้แล้ว นะฮะแล้วพระเอก ของเราเนี่ยก็ ขับ GTR เท่านั้นเลย ครับ เป็นภาพตึงตาฝังใจหลายๆคนของคนที่ชอบดู The Fast นะฮะ
R33
R33 อ่ะไหนๆเดี๋ยวประวัติหน่อยดิรู้ปะ
ฮะ
พอจะรู้ปะประวัติปะ
ไม่ค่อยลึก
โอ้โหอะไรวะอุตส่าห์แนะนำ คันนี้เป็น GTR นะฮะ R33 สีแดงนะครับรถสวยมาก เปิดเครื่องโชว์แล้วแบบ รู้สึกเหมือนอยู่ในหนังเรื่องโตเกียว Drift เลยว่ะ <laughs> ตอนที่มันขึ้นไปด่านฟ้าแล้วแม่ง drift ลงมา แล้ววันนี้อากาศก็ค่อนข้างดีอะบนตึกเนี่ยลมพัดตลอดเลย รู้สึกแบบโอ้โหจริงๆก็อยากจะซิ่งมากเลยแต่ตอนนี้ <laughs> มีแค่ฟาซิโอครับ <laughs> ซิ่งไม่ได้ครับ เน้นประหยัด ก็งานนะครับมีคนทยอยเข้ามาร่วมเรื่อยๆเลยนะฮะก็ คนก็ จริงๆงานเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ คนก็ทยอยเข้ามาเยอะมากๆเลยตอนนี้นะครับ
GTR
น่าจะประมาณ100 คนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแก๊งวัยรุ่นแล้วก็แนวซิ่งๆจริงๆนะครับ
เนี่ย 34คันนี้20กว่าล้านของคุณแม็กโฮเอ็ม
ของคุณแม็กโฮเอ็มอีกแล้วนะครับ20 กว่าล้าน R34 คันนี้ ครับคุณแม็กโฮเอ็มเนี่ย
ฮัลโหลว่า
น่าจะ สะสม GTR เยอะเลยนะฮะ เป็นคนที่ ดังในวงการGTR นะครับ เพราะเมื่อกี้ก็เห็นเขาไปแบบว่ามีแจกของรางวัลให้น้องๆแฟนคลับด้วย นะฮะ อันนี้เป็นรถสีเขียวนะครับ หน้าสีน่าจะ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ผมว่าก็ทำสีได้สวยเลย นะฮะ ทั้งแถบฝั่งนี้นะเป็น R35 หมดเลย รถสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ใครไม่มีหมายเลขหนึ่งบ้าง ใครไม่มีหมายเลขหนึ่งเลย
ก็
พับป้างเลยนั่นน่ะ
รู้สึกเหมือนดูหนังเรื่องโตเกียวดริฟต์เลยครับ
สิ้นหวังมันนี่มีใครไม่มีหมายเลขหนึ่งไหม
คันนี้สีแดงสงสัยกลับบ้านแล้ว
ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวจะให้พวงกุญแจเป็นที่ปลอบใจ
นะครับ รถสวยมาก
นี่คือเลขที่แบบต้องมีในหลักของบัตรประชาชนอยู่แล้วนะคะ มีไหมคะ โอเคพี่โน้ตตอนนี้ห้ามบอกเลขซ้ำนะจ๊ะแม่บอกสามไหนใครมีอยู่
คันนี้ผมไม่แน่ใจว่า <laughs> ปอคันนี้ใช่ GTR ป่ะ <laughs> รถตำรวจ คันนี้จริงๆเหมือนเคยเห็นในคลิปของ ยูทูบเบอร์คนอื่นด้วยได้ออกแนวญี่ปุ่นมากเลย ครับ ก็เป็น GTR เหมือนกันนะครับคันนี้แหละดูแต่งแล้วดูแบบ โดดเด่น <laughs> โดดเด่น ออกญี่ปุ่นสุดแล้วคันนี้ คันนี้ก็ GTR นะครับ32นะครับ Godzilla นะครับลั่นจริง ลั่นจริง <laughs> ลั่นกว่า R35 ขนาดมีท่อแค่ใบเดียว ชอบว่ะ ลั่นจริงว่ะคันเนี้ย โอ้โห เสียงลั่นได้ใจจัดเลยชอบอ่ะ แกดิฟลงแล้วแกดิฟลงแล้วโอ้โห โอ้โหอันนี้ R35 สีดำนะครับ โคตรสวย นะฮะไฟโดนัท ตอนนี้ก็ทยอยกลับกันหลายคันแล้วนะครับ ก็ เป็นงานที่ ดูแล้วมัน ให้ความรู้สึกแบบอยากไปซิ่งจริงๆเลย วันนี้น้องพิวก็แต่งตัวเป็นแซนดี้นะครับใส่ชุดสีแดงนะครับโดนบังคับนะฮะผมว่าก็ดีออก แกบอกแกเขิน <laughs> ใส่ชุดนี้แล้วไม่อยากออกกล้อง คันนี้เป็น R34 เหมือนกันนะครับชอบมากๆเลยนะครับก็เพื่อนคนไหนนะครับถูกใจคลิปของผมนะครับก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสนับสนุนด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดสั่นกระดิ่งคลิปของผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจในการทำงานของเราแล้วก็จะทำคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆดูอีกนะครับก็วันนี้ขอบคุณน้องปอมากๆเลยนะฮะก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังไงวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย